อ่ะมาดูข้อนี้ครับ เราต้องคิดเป็นสามกรณีนะครับ คือเราเลือกหัวหน้าก่อนนะครับ แล้วก็มาเลือกรอง แล้วถึงเลือกเจ้าหน้าที่สวัสดิการ เพราะนั้น กรณีที่หนึ่งครับ เลือกหัวหน้า มีทหารเจ็ดคนครับ ใช่ไหม เลือกหัวหน้า เลือกมาคนเดียว เพราะนั้นก็ลำดับไม่เกี่ยว มันก็จะได้ก็ครับอะไรเท่ากับ สี่ เจ็ด หนึ่ง ถูกไหมครับอ่ะกรณีที่สอง เลือกอะไรครับ รองผมเขียนสั้นๆนะ ก็เลือกหัวหน้าไปแล้วหนึ่งนะครับ เป็นหัวหน้าแล้วหนึ่งเหลือกี่อยู่กี่คนครับก็เหลือหกนะ ก็ สี่ หก หนึ่ง โอเคไหมครับอ่ะสุดท้ายเลือกเจ้าหน้าที่สวัสดิการครับ ผมเขียนสั้นๆว่าสวัสดิการแล้วกัน ถูกถูกถูกกลายไปเป็นรองหนึ่งไอเป็นหัวหน้าหนึ่งรองหนึ่งก็เหลือกี่กี่คนครับห้าแล้วเลือกมาสองโอเคไหมครับ แล้วเอาทั้งหมดเนี่ยมา อันนี้มันไม่ใช่เป็นกรณีนะครับ มันเป็นขั้นนะนะครับ เป็นขั้น เป็นขั้น เพราะนั้นต้องเอาพวกนี้มาคูณกันครับ เพราะฉะนั้นจะได้วิธีทั้งหมดนะ จะได้วิธีคัดเลือกทั้งหมดตัวหนังสืออ่านยากไปแล้ว ก็เป็นอะไรครับ สี่ เจ็ด หนึ่ง คูณกับ สี่ หก หนึ่ง ไม่ใช่คอมมาครับ ตัวนี้ได้เป็นคูณ คูณกับ สี่ ห้า สอง โอเค สี่ เจ็ด หนึ่ง ก็ได้เจ็ดเนาะ ผมไปเลยนะครับ ไวแล้วนะ สี่ หก หนึ่ง ก็ได้หก สี่ ห้า สอง ก็คือห้าคูณสี่หารสองครับ ตัด ตัด อันนี้ได้เจ็ดสิบสองเนาะ อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ สิบ เจ็ดสิบสองคูณสิบ เอ้ย สี่สิบสองคูณสิบ ก็ได้เท่าไหร่ครับ สี่ร้อยยี่สิบ วิธีไม่ยากนะครับ